ถ้าเอ็ดเป็นกรรมการ เอ็ดจะไม่ให้บราซิลมง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สน 4 สน 8 ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ขอโทษทีนะคะในความอุจจาระก็เดี๋ยวเอาฟองมาปกปิด เนื้อหนังมังสาก่อนเผื่อแบบแฟนคลับชาวอินโดมาดูเนาะเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศโปแลนด์แล้วพอดีรอแฟนกำลังแฟนยังไม่มาถึง แล้วพอดีแบบมันว่างแป๊บหนึ่งไงก็เลยแบบ อยากจะมาแช่น้ำอุ่นเพราะอากาศข้างนอกหนาวมากครับ อย่างที่สัญญา FC แฟนคลับนางงามนะครับ Missgrandinternational 2022 is Miss Brazil เมื่อวานซืนฉันขอว่าใครมง พูดสิ ฉันเคาะว่าอันเนี้ยไม่ได้ดูทั้งพูดก่อนนะ ขอออกตัวไปก่อนแล้วว่าวิดีโอที่แล้วก็บอกว่าเอ็ดไม่ได้ตามดูตั้งแต่ ต้นคือไม่ได้ดูทุกรอบดูแค่prelim รอบเดียวเลยก็เห็นว่าบราซิลอะ shine มาก แล้วก็เมื่อวานที่บราซิลมง สมมงไหม as a stage performance รูปร่างหน้าตากายหยาบ beauty brain เอ็ดว่าสมมง ถ้าเอ็ดเป็นกรรมการ เอ็ดจะไม่ให้บราซิลมง เออเราจะมาบอกว่าจะให้ใครมง แล้วทำไม ก่อนอื่นเลยขอ congratulation กับการจัดงาน Missgrandinternational นะครับ เวทีของคนไทย 100%พี่ณวัฒน์อิสระไกรศรีนะครับ จัดงานได้ดีมาก คุณพ่ออีวานจัดงานได้แบบอลังการงานสร้างมาก เอ็ดรู้สึกว่า Missgrandinternational อ่ะ2-3 ปีละ จัดดีกว่า Miss Universe เยอะเลย เพราะ Miss Universe หลังๆ เขาจะแบบเราดูรู้เลยว่าเขาจะประหยัดงบแบบว่าเหมือนไม่มีตังค์แล้ว เวทีจะเจ๊งแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเหมือนไปแม่ง7 วันอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประกวด2-3 วันแบบคือนางงามยังไม่มีซีนอะไรเลย แล้วก็การแข่งขันก็คือ over แล้วประกาศแล้ว แต่วันนี้เลื่อนฟีด IG ดู congratulation นะคะ เมื่อ ประเทศไทยไม่ได้มง3แต่เราได้เวที Miss Universe มานะคะ คุณแอนจักรพงศ์นะคะ ก็ซื้อ เวที MU มาเรียบร้อยแล้ว เอ็ดว่าตอนเนี้ยผลประโยชน์จะตกมาที่คนดูละ เพราะว่าสองคนเนี่ยเขาแข่งกันแน่นอน แล้วมันจะสนุกขึ้น มันจะตาสขึ้น มันจะมันขึ้นแน่นอน Stay tuned ได้เลย ฉัน confirm ไปลอนดอนเราก็ชอบดู musical เวลาเราไปนิวยอร์กเราก็ชอบดูบรอดเวย์ เวลาเราไปปารีสเราก็ดูมูแรงรูชใช่ไหมเรารู้สึกว่าการ performance โชว์ของเมื่อวานของ Miss Grand อ่ะมันดูเป็น มูแรงรูชอะมันดูแบบโอ้โหอาคาซาทิฟฟานี่มูแรงรูชรวมกันคือมันดีมันจึ้งมันเลิศ ซึ่งเอ็ดบอก FC ไว้ตลอดนะเว้ยว่าการประกวดนางงามมันคือ entertainment business ชนิดหนึ่ง ก็คือเวลา FC จะดูนางงามอ่ะอย่าอินเกิน คือ at the end of the day มันแค่ the game อ่ะ คืออย่า put อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับมันเยอะ อย่าหยาบคายเยอะคนที่ you เชียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มงหรือว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ตำแหน่งที่ you พอใจแล้ว you จะแบบว่าไปด่าไปแบบว่าโจมตีฝ่ายตรงข้าม อะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยไม่ support เพราะรู้สึกว่า แม้ว่าจะปากจะมีความคล้ายคลึงกับสุนัขก็ตาม แต่ว่าการหยาบเราเป็นมนุษย์นะ อันนี้พูดถึงตัวเองนะไม่ได้ด่าใคร ชอบคำหนึ่งของบอสณวัฒน์มากเลย เขาบอกว่าเวลาดูแกรนก็ดูแกรนให้มันเป็นแกรนคำว่าดูแกรนให้เป็นแกรนเนี่ยมันมีนัยยะเยอะเลยนะ ก็คือมันเป็น entertainment business at the end of the day แล้ว entertainment business หรือว่าทุก business ในโลกใบนี้มันอยู่ได้ด้วยเม็ดเงินอะคือเราทำอะไรก็แล้วแต่ we work for money มัน run ด้วยเงิน เพราะฉะนั้นการที่บอสจะตัดสินใจให้ใครมงหรืออะไรก็แล้วแต่เอ็ดว่าเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องการลงทุนเรื่องการเมือง มีผลมากเคารพในการตัดสินใจของบอส แล้วก็เมื่อวานแปลกใจมากที่แบบว่าวันนั้นอะเอ็ดลงคลิปไป 2 วันที่แล้วใช่ไหม IG ของแกรนอะมันมีคนตาม 6 ล้านกว่าคนอะแล้ววันนี้พอหลังประกวดปุ๊บ IG แกรนเหลือ 4 ล้านกว่าเงี้ยมันคือการแข่งขันน่ะมงมันมีแค่หนึ่งมงอ่ะอิสบาซิลเขาก็ดูกระหายมงเขาก็ดูสมมงอ่ะเขาก็ดูสู้คือนางก็ทำอะไรไม่ได้พลาดเลยสักรอบหนึ่งในแง่ของ performance เนาะก็ต้องให้นาง ขอชื่นชมยายเล็กพริกขี้หนู อิงฟ้าวรา คือเลิศฉันชอบคือแบบว่า คือนางรู้ว่า step performance ของนางหุ่น body ของนางอ่ะ มันสู้ลาตินไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอย่างที่ FC เห็นนะ ลาติน 20 คนลาตินเข้าไป 15มั้ง <laughs> ลาตินเข้าเยอะมาก แต่ก็โอเค คนที่เข้าแต่ละคนมันก็สมจริง ๆ อ่ะ ก็คืออิงฟ้าเขาก็รู้ตัวแหละว่าด้วยสรีระด้วยอะไรของคนเอเชียแล้ว มันก็ไปต้านแบบลาตินยากเนาะนางก็ใช้ความแบบสามารถทางด้าน perform ของนางก็มีการแบบสไลด์ มีการหมุน มีการ turn คือทุกอย่างมัน perfect มาก รอบชุดว่ายน้ำของอิงฟ้าวราหะก็ยังกินใจดี ชุดราตรีก็มีผ้าแบบว่าอยู่ก็เล่นผ้าเป็นแบบแม่นางงูขาวฉันชอบ I love ชุด หลายคนก็บ่นนะว่าชุดมันไม่ค่อยสีมันคือมืดไปแต่เรามองว่าโอ้ยชีออกมาแล้วชีเด่นว่ะพื้นฟ้านางดำออกมาเลยนางเป็น navy blue ออกดำออกมาเลย แล้วมีแบบปักที่เป็นเพชรเพชรเพชรแล้วปักกำลังดีคือแบบแล้วผ้าพิวพิวพิวคือชุด final ก็คือส่งน้องเอ็ดว่าสวยเอ็ดว่าเลิศเข้ากับน้องก็คือ ตอนเดินชุดราตรีก็ขนลุกเกมก่อนว่าไม่ได้ดูตลอดทั้งการแข่งขันดูผ่านๆเป็นคนๆแต่ว่ารอบไอตอบคำถาม 5 คนอ่ะ อันเนี้ยคือดูจริงจังดู 2 รอบ ก็แกะมาโดยใช้ความสามารถทางด้านภาษาของตัวเองนะคะ ในการแกะมาก็แกะเนี่ยฮะแกะมาเราชอบมิสอินโดนีเซียมากเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมมิสอินโดถึงเข้า top 5 เพราะนางเป็นคนที่แบบเวลานางพูดเวลานางไอเนี้ยนางมีความแบบนางมีความเห็นหนีนางมีความแบบ สู้แบบหมาจนตรอกแบบ I want it, I want it so bad, I wanted to have it, I wanted to bring the crown home. Even ตอนที่นางแบบว่าขอ translator ตอนรอบ 5 คนสุดท้ายอ่ะ I would like to แบบว่า answer in Bahasa Indonesia because it's my language แล้วก็แบบ can I have a translator please? คือแบบอู้ แล้วคนก็ตบมือ ฉันก็ขนลุกนะ ตอนที่นางขอ translator ว่า เฮ้ย มึงแค่ขอ translator ทำไมมึงต้องเล่นใหญ่ด้วยวะง่ายๆ คือถ้ามี1นาทีที่จะพูดกับปูตินอะจะพูดอะไรกับเขาจะบอกอะไร ขอวิพากษ์ตั้งแต่คำถามเลยคำถามมันค่อนข้างจะดีนะเอ็ดว่า แล้วมันกว้างมาก คืออันนี้เป็นคำถามแสดงให้เปิดให้นางงามได้แสดงทัศนคติและความรู้ของนางงามอย่างจริงจัง มึงจะพูดอะไรกับปูตินอ่ะ1นาที มึงจะด่าไหมจะชวนไปกินข้าวไหม จะ convince ไหมจะสาบไหมจะคุยไหมจะถามเรื่องส่วนตัวไหมบอกว่าเป็นคำถามที่ดีและเป็นคำถามที่ยากเพราะว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วมันก็โชว์ว่ามึงมีสมองหรือเปล่า ซึ่ง มิสอินโดคนแรกนะที่ตอบไปดูคลิปเลยว่าเขาตอบว่าอะไร
The translator, please.
Yes. I would say to Mr. President Vladimir Putin that war would never had a happy ending.
Saya tumbuh di keluarga yang mengajarkan cinta, kasih sayang, dan kebaikan.
Growing up in a family that taught me about kindness, compassion, and respect.
Ini
I learned that kindness is the only way and the only way to bring about a better future.
dengan senyum anak-anak, dengan masa depan yang cerah. Karena masa depan anak-anak adalah tonggak dari kemajuan sebuah negara. Terima kasih.
With peace, we will see a big smile on our children's faces, and these children's faces is the future of our better world in the future.
สงครามอ่ะ ไม่มีทางแบบจบสวยแน่นอนอ่ะมันไม่มีhappy ending และฉันอ่ะเติบโตมาในครอบครัวที่แบบว่า สอนฉันเกี่ยวกับเรื่อง kindness แล้วก็ passion แล้วก็ respect ให้เคารพซึ่งกันและกัน ขึ้นดีแต่จบแบบว่าโบราณไปนิดนึงจบดูเป็นนางงามไปนิดนึงแบบ smile on children faces for the better future อะไรเงี้ย คือเราก็ถามว่าอินโดตอบดีไหม ตอบโอเค ถ้ามีเกรดให้เกรด A ถึงเกรด D dog เราให้อินโดนีเซียเกรด C ก็คือไม่ได้ A อ่ะ ก็คือไม่ได้ดีมาก แล้วก็ไม่ตก ไม่ dog อ่ะ dog dog ก็คือแย่นะ คำตอบของคนที่สองดูของเยเวเนว่าเยเวเนตอบว่าอะไร
Although I cannot prevent war in the world, I can extend my hand to all those affected by it. So I'm here as Missgrandinternational Venezuela 2022, and I want to say that I want to be the race of all those who cannot do it, the voice of all those who cannot do it. Because I'm here and I want to say, Mr. Putin, that the war is not the solution. So I invited to put your hand in your hair and understand that the only solution in the world is to be peace, is to be love. And so I'm here supporting the Missgrand International Organization campaign against war and violence. The only solution in the world is to be peace and more love. Thank you so much.
ก่อนต้องฟังคำถามดีๆว่า
Thank you.
you มี1นาที1นาทีที่จะคุยกับปูติน1นาทีมึงแบบ one in a lifetime เข้าใจป่ะที่จะคุยกับปูติน อันนี้คือพร่ำอะไรก็ไม่รู้ที่แบบไม่มีสาระเลย เอามือมาแตะที่หัวใจ แล้วก็ให้แบบมีความเกิดความเข้าใจที่จะทำให้เกิดสันติภาพของโลกนี้ มาอยู่ตรงนี้เพื่อ support Miss Grand Organization ใหญ่นี่ฉันให้ที่5คำตอบฉันให้D dog คำตอบคือไม่จับใจ แล้วรู้สึกว่ามันฟุ้งและตอนท้ายก็คือแบบเหมือนประมาณว่า ไปเล่าเรื่องตัวเองให้เขาฟังว่าแบบฉันนะมายืน <laughs> บอกไปบอกประโยคบอกเล่าว่า ก็แต่ไม่ผิดตอบไม่ผิดนะ แต่นี่คือไม่ชอบไม่โดนใจคือเราว่านางเบเนตอบแย่สุดหนทางเดียวที่จะทำให้โลกนี้มีสันติภาพแบบกระจายความรักคือแบบ เคยบอกไปแล้วในคลิปที่แบบ critique คำตอบ 5 คนของ Miss Universe Thailand ว่าอีคำแบบฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวอย่างเงี้ยคือ doesn't mean anything คือมันจับต้องไม่ได้อย่างรุนแรงก็คือยายเบเนฉันให้ที่ 5 ในความคิดของ Eddy Voyage365 นะ however เรื่องลุคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตอนชุดราตรีนางออกมานางมีการติดแบบอยู่ตรงเนี้ยเหมือนคนอินเดีย แล้วคือแบบเออมันก็มีกิมมิคให้ตัวเองก็ดูเด่น performance ดีเดินดีอ่ะไม่เถียง คิดว่าเวที Miss Grand เขาไม่ได้ดู speech เป็นหลักอะดู overall วันนั้นเคยไปดูสัมภาษณ์ของบอสก็คือต้องดูด้วยว่าหาเงินให้กองได้หรือเปล่า ต้องดูด้วยว่าเอาคนอยู่หรือเปล่า ต้องดูด้วยว่าแบบ inspire คนหรือเปล่า ก็คือแบบแค่พูดได้มันไม่ได้พอมันต้อง beauty body brain แล้วก็ต้องแบบคือมันยังไม่พออ่ะมันต้องแบบ well rounded อย่างอิงฟ้านี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่า คือนางอาจจะไม่ได้คนแบบเป็นคนที่พูดแล้วแบบ convince คนหรืออะไร แต่นางคือ well rounded อะคือครบไปหมดเลยอะทั้งแบบคือสวยหุ่นดีร้องเพลงก็ได้มีคน follower เยอะขายของเก่งอะไรคือนาง well rounded อย่างเงี้ยคือเป็นคนที่แบบ ที่ Missgrand ชอบอย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยอิงฟ้าเนี่ยจะมีหลายคนนะที่เราไปดูแบบพวกเว็บนางงามก็จะไปว่าแบบเออทำไมน้องไม่ขอล่ามทำไมไม่นู่นไม่นี่ เราคิดว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือมันก็ดูมาจากใจดี เพราะว่าเวลาล่ามแปลให้อย่างเงี้ยมันต้องมานั่งแบบคือมันไม่อินอะเหมือนเวลาเราดูหนัง ภาคฝรั่งอะไรเงี้ยหนังฮอลลีวูดอย่างเงี้ยแล้วเราไปดูแบบภาคไทยอะคือมันบอกได้การเอ็ดมองว่ามันคล้ายๆกันนะแต่ปัญหาของอิงฟ้านิดนึงคือสำเนียงอิงฟ้าฟังยากมากตอนคำตอบรอบ10คนที่นาง give speech อะ นี่บอกตรงไปฟัง3รอบกูแปลไม่ออกจริงๆคือฟังไม่ออกว่านางจะพูดว่าอะไร แต่รู้ว่าใจความสำคัญ overall พูดประมาณอะไร แต่บางประโยคคือแปลไม่ออกเลย เพราะว่าฟังไม่ออกเข้าใจว่าว่านางต้องการพูดอะไร แต่ว่าไอ้ตอบ5คนน่ะ ฟังออกฟังยากแต่ฟังออก อิงฟ้าก็คือรู้เลยว่าอีนี่จะไปด่าไปดูคำตอบของอิงฟ้า
President Putin, everything you do is not different from a beast. You kill innocent people. Why you think like that? Why you do like that? Everyone in the world deserves to be peace, love, happiness, respect each other. Please stop the world. Please stop the violence. Everybody in here who agree with me? Who agree with me? Please stop everything in bad thing. You can make love and you must better thing in the world. Thank you. ขอบคุณค่ะ
แบกคำด่าของคนในโลกอ่ะ แล้วก็เดินเข้าหาปูติน การกระทำของมึงอ่ะ ไม่ต่างจากสัตว์ <laughs> ก็คือสไตล์ Missgrand เลยฟาดฟาดประชาธิปไตย เป็นแนวแบบว่า ความต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม แล้วก็ against violation ก็ตบมือ ฉันชอบ ใครไม่ชอบไม่รู้ แต่ Eddy Voyage ชอบ ก็คือจะด่าก็เดินเข้าไปด่าเลยว่า อีสัตว์เข้าใจปะ Everybody here who agree with me who agree with me นางเอาเวทีอยู่เพราะนางเป็นนักร้องอะนางเป็น entertainer ใช่ปะแต่ว่า เฮ้ยคำถามคือเขาให้พูดกับปูตินไม่ได้ให้พูดกับคนดูโอเคป่ะคือนางจบไม่สวยแต่นางขึ้น พอนางขึ้นมา อีสัตว์เอ็ดดี้ชอบมากเอ็ดดี้บอกอิงฟ้ามงละ ตอนแรกคืออิงฟ้าต้องชมก่อนนะว่า เออ ได้รองหนึ่งอะคือ สมศักดิ์ศรีมาก เราคิดว่าแบบ เลิศอะเพราะว่า มีคนบอกว่าทำไมอิงฟ้าไม่มง มันต้องมงได้ เพราะว่าเราแบบเป็นเจ้าภาพมัน10 ปี มันเป็นเวทีคนไทยแก เขาชนะมากี่ประเทศ มันมีกี่ประเทศที่เข้าประกวด แล้วลาตินที่เข้า 20 คนน่ะ สวยๆกว่าอิงฟ้ากี่คน และอิงฟ้าได้ที่สองนะเว้ย นางได้ที่สองนางได้ที่สอง นางเลิศมาก ทุกคนต้องตบมือว่าแบบมันนาง break record of Thai history แล้วว่านางคือ first runner up Miss Grand International นางเลิศมากแล้วนางตัวนิดเดียวเองหุ่นนางก็สู้แบบลาตินไม่ได้ นางไปถึงอย่างเนี้ย you ต้องตบมือให้แล้วว่าอิงฟ้าวราหะแม่งเลิศ นี่แบบเราเห็นแล้วแบบโอ้โห ยายนี่แม่งสู้แบบหมาจนตอกสู้ไม่ถอยสู้แบบเล็กพริกขี้หนูสู้ชิบหายสู้จนตายคือแบบ Eddie love winner ใช่ไหม Miss Brazil
I will tell President Putin that he shared history for Ukraine for long and long years. And also they share the most important thing, the same fate as human. War just brings pain. We need to thinking, what can you do, even if it's small action, to work towards diplomacy and understanding. Because together, conflicts and pain can rise. But we can arise above violence and brutality. Thank you so much.
ปูติน you are share long history so many years and share the fate of humanity. War just bring pain. คือเหมือนประมาณว่าเราก็มีความเหมือนร่วมกันในแง่ของความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นแบบสงครามก่อให้เกิดความเจ็บปวด ความปวดร้าวอะไรประมาณเนี้ย ตอบคำถามเป็นนางงามนางงาม แล้วก็ตอบแบบฟุ้งฟลุ้ง แบบว่าให้ไปคุยเรื่องการทูตให้ไปนี่คือแบบ ฮัลโหล ดูข่าวหน่อยว่า มันเจรจาการทูตไหมมันไม่คุยอีห่า ถ้ามันช่วยได้มันก็จะไม่เกิดสงคราม โอเคปะ แล้วตัวอย่างเรื่องการทูตที่ล้มเหลวนะสนธิสัญญาแวร์ซายตอนหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันเป็นสนธิสัญญานรกที่เกิดจากการตกลงทางการทูตที่ทำให้เป็นชนวน ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองที่ร้ายแรงและรุนแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีก อันนี้ก็คือความล้มเหลวของการทูตเช่นกัน เพราะฉะนั้น การทูตก็คือ ปัจจุบันนะ หลาย ๆ กรณีใช้พอได้ คือมันแบบมันแค่ตอบมันในโลกของนวนิยายแบบโลกสวยฟุ้งฟุ้ง ดุงฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว แต่คือมันพอฟังแล้วแบบสำหรับคนที่แบบ ดูข่าวแล้วเราก็แบบ เออค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือบราซิลอะเอ็ดว่าตอบเอ็ดก็ให้ C นะ ไม่ให้ B ด้วย เอ็ดให้ C อิงฟ้าให้ B เพราะว่าอิงฟ้าโดนใจเรา เวเนให้ F นะ คนที่ได้ A ของเอ็ดดี้คือ Miss Czech Republic
I grew up in a country that was occupied by the Russian Soviet Union for over 40 years. Being raised by my grandmother, she told me stories of the oppression, and she emphasized that we should learn from history that oppression is never the right choice. If I had the opportunity to speak to Vladimir Putin, I would force him to look into the eyes of a mother who just lost her child due to the senseless bombing in Ukraine. I would force him to look into the eyes of the father who had to send his 17-year-old son to fight in a war that he doesn't even believe in. I would force him to look into the eyes of the children that are scared in refugee camps. I was there volunteering. I know how heartbreaking it is. And then I would ask him, where's your heart? Where's your consciousness? What are you fighting for? And is it worth it?
นางมีเวลา1 นาทีแต่นางทำให้เอ็นน้ำตาคลอได้อะบอกว่า Czech Republic อาจจะได้เปรียบเพราะว่าเขาบอกเองนะว่าเขาเติบโตและเกิดในประเทศที่ถูกเป็นเมืองขึ้นของโซเวียตยูเนียนก็คือปัจจุบันก็คือรัสเซียแต่สมัยก่อนมันคือโซเวียตมันเรียกว่า Soviet Union ใช่ไหม I will force him ฉันจะบังคับให้เขาว่ามองเข้าไปในสายตาของแม่ ที่เพิ่งเสียลูกไปจาก เหตุการณ์ระเบิด ฉันจะบังคับให้ปูตินอ่ะ มองเข้าไปในตาของพ่อที่เพิ่งส่งลูกชายอายุ 17อ่ะ เข้าไปสู้ในสงครามที่เด็กคนนั้นน่ะ ไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสงครามเลย เราฟังแล้วเราแบบคือเราดูข่าวแล้วเราแบบโอ้โหมัน touch ว่ะเห็นแล้วแบบเราเห็นภาพอ่ะ introduce ก็ดีแล้วมัน convince เราได้มันเกิดพรรณนามันเป็นพรรณนาโวหารที่เราเขาไม่ได้ใช้คำใหญ่เขาไม่ได้มีเรื่องไม่ได้มี diplomacy ไม่ได้มี join hand ไม่ได้มี move forward together ไม่ได้มีคำอะไรที่มันใหญ่เลยคำของเขาอะบ้านๆแบบ simple มากแต่ เราเห็นภาพเอาใจเราไปเลยแล้วก็บอกว่าให้มองเข้าไปในสายตาของเด็ก ที่หลบอยู่ใน refugee camp นางก็ยังเสริมอีกว่านางโชว์ อันนี้นางโชว์เลย I was there volunteering I know how heartbreaking it is ฉันเป็นอาสาสมัครที่แคมป์นั้น เออ อันนี้ก็รู้ทำบอกโชว์เลยว่า กูไปเป็นอาสาสมัครที่นั่นด้วยกูเห็นว่ามันแย่ขนาดไหน ฉันจะถามว่าหัวใจของแก แกมีหัวใจไหม และสติปัญญาความการรับรู้ของแกมันอยู่ที่ไหน แล้วแบบว่า what are you fighting for คุณกำลังสู้เพื่ออะไร แล้วมันคุ้มค่าไหมกับสำหรับสิ่งที่อยู่สู้อยู่ เอาไปเลย ฉันให้ยายเช็ครีพับลิกอันดับหนึ่ง แต่บอสทำไมให้เช็ครีพับลิกอันดับ5คะฉันไม่เข้าใจ เพราะตอน speech 10 คนนางก็พูดดีมาก คนที่ได้ข้อสอบนะ คนที่ได้เกรด A ของเอ็ดในวันนี้ก็คือมิสเช็ค และนางสวยมาก และนางดูสายตาของนางนะ ตอนที่นางพูดกับปูตินนะมันเหมือนว่านางกำลังพูดกับปูตินอยู่อะคือแล้วมัน convince เราอะมัน touch ใจเรา นางควรติด1ใน3แต่ at the end ทำไมต้องเล่นใหญ่ แต่ at the end of the day บอสบอกว่าดู grand ให้เป็น grand คือในยุโรปอะอย่างที่บอกไงประเทศที่แบบมันเจริญแล้ว first world country อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยสนใจเรื่อง beauty pageant เนาะคือในเรื่องของ business perspective นางอาจจะ นำผลกำไรมาให้เวทีอะไม่เพียงพอ เราเข้าใจว่าบอสก็คงมองการไกลแหละว่าแบบเออก็ให้นางได้เข้า top 5 ก็คือหรูแล้ว เพราะว่าอย่างตลาดลาตินอย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับว่าเออบ้านลาตินก็บ้าพอๆกับบ้านไทยแลนด์กับบ้านเอเชียเนาะก็พอๆกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมิสเช็คเข้ามาอยู่top 5 เอ็ดว่าก็เลิศคือเมื่อวานอ่ะชอบเช็คสุดแต่บราซิล คือเรื่องของ stage performance เรื่องของหลาย ๆ อย่าง คือมันก็สมมงอ่ะ แล้วก็อิงฟ้าที่ได้รองหนึ่งก็คือจึ้ง follower 2 ล้านกว่าแกขายของได้ขนาดนั้น ทำผลกำไรให้ Missgrand ได้ขนาดนั้น แล้วตอบแบบบ้านๆ โดนใจจริงใจ คือเดินเข้าไปด่าอีสัตจบ เอาไปเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ความคิดเห็นของ Beauty Critique คนเดียวและคนแรกของประเทศไทยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย